ไปแล้วไปกินกัน
กินกันไปกินอยู่หนองลมกินแล้วแม่ไม้เพิ่นไปเฮ็ดงาน
เออ
เพิ่นไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านี่ล่ะเพิ่นบ่ได้กินน้ำหมูเฮ็ดเราก็เลยเพิ่นเอาพูดฟาดนั่นน่ะไปห้อยเสาซ่านแล้วไว้
เออ เออ
เราหมูสิหล่มลงเบิดแต่เรานั่นสิบ่หล่มเหลือแต่เสาซ่านเสาเฮียนเราเสาซ่านนั่นล่ะของเรา
โอ้เหลือเสาสารอยู่
จ้า
ก็เฮียนแกอยู่ก็อยู่พุ่นบ่
อยู่หนองลมจ้าหนองลม เราก็เลยบ่บ่ตายนะหมูเราก็เลยไปเอาพี่เอาน้องบ้านห้วยม่วงหุ่นมาปลูกบ้านหลังมาฟังพี่
เออ เออ
เลยเป็นหยังมานี่แถวนี้คือเป็นหมู่บ้านที่ หมู่บ้านเก่าหมู่บ้านห้าง
โอ
เราต้นโพนเป็นวัดอยู่หัน
้ ต้นโพเป็นวัดเก่า
จ้าเพิ่นเออเพิ่นมาตั้งบ้านอยู่นี่ลูกหลักเพิ่นตั้งบ้านมีตู้แพทย์ตู้
อ๋อ
ดวงตู้โอ้ยหลายสามสี่ตู้หั่นละพี่น้องเพิ่นน่ะนะมาปลูก
เออเราพ้นย้ายไปอยู่ห้วยม่วงเป็นโรคฮา
จ้าแล้ววันนี้เป็นโรคห้าห้าลงบัดนี้ห้าลงก็เลยเพิ่นก็เลยอพยพไปพุ่นแม่หมายบ่ไปนำหมู่ก็เลยตาย
อืม
ซุ่มพี่น้องซุ่มมันนั่นเพิ่นก็เลยไปอยู่ห้วยม่วง
อืม
ตู้แพทย์ตู้ดวงซุ่มนี่
อ๋อ ตู้แพทย์ตู้ดวงไปอยู่หุ้นห้วยม่วง
จ้า จ้าอยู่ห้วยม่วง
ก็เลยก็เลยรอด
รอดก็เลยได้ลูกได้หลานกลับมาอยู่หนองนาไส้มาตั้งอยู่หนองนาไส้หันอีกจ้า
เออ โอ้กลับมาตั้งหนองนาทรายไหมอีกโอ้พอหมดโรคห้าแล้วอ่ะ
จ้า จ้าเบิดโลกหาแล้ว อันนั้นที่เป็นคลองน้ำหน้านี่เพิ่นว่าเลือดฟานมันไหลลงมามันไหลลงมาฟานดอน
โอ้ ฟานดอน
จ้า
เป็นคลองน้ำลงไปเนี่ย
จ้าเป็นคลองน้ำเซาะลงไปเลยเซาะลงไปพุ่นน่ะตา
อืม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 
หนองฟานคือเพิ่นปาดอยู่หันเลือดมันเซาะมันล่างลงมามันสิลงมาตามเลือดมันเลยว่าซั่น
เออ ก็เลยต้องเอิ้นเอิ้นเอิ้นหนองปาดฟานอยู่หั่น
จ้าจ้าหนองปาดฟานอยู่หัน
เออก็เลย มันเลือดฟานไหลลงไปพุ่น
จ้าเลือดฟานมันเป็นทางหน้าลงไปนี่มันเป็นทางเป็นนั่นลงไปเลย
อ๋อ พอ พอกินฟานแล้วก็เลย เมืองบ้านเมืองถล่มเลย
บ้านเออลมเลยหนองลมตะกี้นั่นนวลเป็นเด็กน้อยตะกี้เห็นอยู่เสาซ่านเสาเฮียนเขาไปเหยียบลงหนองแมันบ่เขาไปเอากล้วย
อืม อืม
มันสิมีไม้เสียบไม้แป้นไม้เสาอยู่อยู่เสาเฮียนเพิ่น
อยู่มุมทั้งพี่หรือมุมทั้งพุ่นเจ้าของนะ
มุมทั้งหนองลมทั้งที่แม่ทั้งทั้งหน้าเขาเจ้าทั้งไห้เขาเจ้าอยู่ฝั่งที่หนองลม
เออ
ไปไปทั้งไฟไม้เพิ่นเป็นหนองอ้อ
อ๋อ ไปไม่ทั้งศาลาพุ่นเสียโอ้น้อง
ศาลาหนองอ้อจ้า
โอ้น้องอ้อเสียหนองลมอยู่ฝั่ง
จ้าจ้ามันเออมันหนองลมมันสิขึ้นไปทางนั้นพุ่นทางเหนือพุ่น
โอ้ขึ้นไปทางเหนือทั้งทั้งกระสูบน้ำบาดาลพุ่นน่ะ
จ้าจ้าจ้านั่นละเออน้ำบาดาลนั่นละเป็นหมู่บ้านนั่นละเออหนองลม
เออเออโอ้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 เขามาลอกคลองไม้มันก็เลยกว้างขึ้น
จ้ามาหลอกคลองไม้ตะกี้มันมีเสามีไม้อยู่เด้ตะกี้มันมี
อืม อืมอาจจะเป็นเก็บไว้เป็นหลักฐานได้เนาะ
โอ้ยบ่ได้เก็บหรอกเนาะก็ญาติเนาะก็มัน
อืม โอ้ย
บ่ค่อยผู้ใดเอาละตาเพิ่นย้าน
อ๋อบ่บ่มีคนเอามาเฮ็ด
เออเออ
ย้าน
<laughs> ย่านย่านย่านสมัยก่อนนะ
เพิ่นย้านย้านย้านเอาแต่
เออ
ย่าน
โลกห้าบ้านเพิ่นนี่แตกเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นก็ยังย้านเนาะห้า
อืมจะ
ก็ยังได้ย้ายไปอยู่ห้วยม่วงห้วยม่วงแล้วจังกลับมาอยู่หนองนาทรายตั้งอยู่หนองนาทรายจนเฒ่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
บ้าน เอ อครับ
นะ
อันนี้
ตะกี้อันสังมาล่างพอเพิ่นได้เขียนไว้เป็นแบบอยู่เพิ่นได้เอาให้ซุ่มอันนักศึกษาเพิ่นมาหาอันข้อมูลนี่เราได้เอาให้แล้วเราตายเสียแล้วจักเราเอาให้ไผ
อืม เออ มามันบ่ยังอยู่เลยน่ะ
แล้ว ก็มันยังสิจักอยู่นำไผหนูก็บ่รู้เพราะว่าพ่อเพิ่นเสียแล้ว
อืม อืมอืมอืมเพิ่นเพิ่นเขียนไว้อยู่ว่าติ
ตะกี้เออ จ้าเพิ่นเขียนไว้ตะกี้เพิ่นเขียนไว้เขียน
อืม
เรามักเราอันของโบราณนี่ตาตะกี้
อืมอืมอืม